สวัสดีค่ะ พบกับช่องแม่ออฟกกอกนะคะ ตอนนี้มาที่สกลนครนะคะ เตรียมความพร้อมไว้รอนะคะ เปลี่ยนเบรกหน้านะคะทุกคน
ต่อพรบภาษี
โอ้ต่อรบภาษีนะเสร็จแล้ว
ตรวจสภาพรถ
ตรวจสภาพรถเรียบร้อยนะคะ ก็นี่แหละมาเปลี่ยนเบรกนะคะ ต่อ
เบรกหมดเขาบอกเบรกหน้าหมด
เปลี่ยนเบรกเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเนาะครบหมดเลยค่ะนะคะ เดี๋ยวได้เดินทางไกลวันที่ยี่สิบก็ไปอุดรนะคะ สนามบินอุดร ไปนอนที่นั่นคืนนะคะ แล้วก็มาที่จำปาดงวันที่ยี่สิบสามนะ เพื่อที่จะแก้บนเนาะนางรำห้าสิบเก้านางรำนะคะ แต่เร็วๆนี้ก็วันที่สิบนะคะ ก็จะไปสนามบินสกลนครนะคะนี่แหละเนาะรถก็เก่าคนก็แก่นะคะทุกคน <laughs> ข้างนอกอะสดใสอยู่ไหนใหม่กว่าของเพื่อนๆพ่อนิ่มนี่เก่าหมดแล้วค่ะ มีแต่รอยลุ่นรอยว่ายหมดแล้ว
เอาข้างใน
แต่พ่อนิ่มนี่เอี่ยมข้างในนี่เป็นโพรง <laughs> รถหลายปีแล้ว
ตามกาลเวลาเนาะ
ใช่ตามกาลเวลา
เราก็คือขี่ประหยัดนะ
ขี่ประหยัดก็อ๋อค่อยเห็นอยู่รถไอ้นี่ของพระอาจารย์ท่านหนึ่งน่ะ แกไม่เคยขี่เลย แต่แต่ยางมันก็เสียนะ
เรือมันก็
เสียทิ้งเฉยๆแบบไม่ได้ใช้งานค่ะ แต่ว่ามันใช้ไม่ได้แล้ว เขาให้เอามาขี่เขาไม่ได้ให้เอามาจอดเนาะเออ
ยางมันก็กรอบมันก็บวม
มันก็กรอบยางก็บวมค่ะ เอฟ ซี โอ้ นี่แหละเนาะความรู้ไม่มี เพิ่นก็ว่าจะเอาไปให้เขาเปลี่ยนเอาไปที่ไหนได้ มันไม่สามารถใช้ได้แล้วต้องได้ซื้อยางใหม่ เสียดายตั้งสี่เส้นเลยนะคะ นี่แหละ อันนี้ก็ให้เพิ่นเขาเรียกว่าอะไร เป่าขี้พงขี้ฝุ่นด้วยด้านหลังด้วยนะคะ
เบรกหวานเพิ่งเปลี่ยน
เออ อันนี้ก็เปลี่ยนเบรกหน้านะทำทีละอย่างค่ะทุกคนทำพร้อมกันไม่ได้นะคะ
เออ
งบน้อยค่อยๆทำ
ง่ายตัวมันพร้อม
โอ้เขาเรียนมาเหรอเนาะนี่แหละความสามารถของคนแต่ละคนก็ไม่เหมือนกัน เก่งมากเลยน้องๆ
ประสบการณ์ดีแล้วหลาน
ใช่
ที่นี่ที่ออโต้
เลยก็แนะนำ แนะนำแล้วก็ช่วยประหยัดด้วยด้านนี้ แกก็บอกว่ามีราคาปานกลางราคาดีสุดนะคะ ก็แนะนำมานะคะ เราก็เอาดีสุดนั่นแหละ เมนูมื้อค่ำของเรา เปลี่ยนนะคะ วันนี้เปลี่ยนเมนู โอ้โห ย่างนะคะ เขาเรียกว่าอะไรหน้ากากหมูบ่พ่อนิ่ม
หน้ากาก
แล้วก็หูเนาะ สุดคุ้มได้เพิ่นก็แถมเถอะเด้อ นี่ พริกแล้วค่ะ โอ้ยหอมมาก พ่อนิ่มหมักเกลือแล้ว
หมักเรียบร้อยแล้วรสดีด้วยได้
อืม เกลือรสดี
แป้งนัว
อือหือ เดี๋ยวรอดูตอนสุกอีกทีเนาะพ่อนิ่ม
สุกก็หอมเลยนะ
เดี๋ยวจะไปเสียบพริกให้ก่อนนะ แล้วก็ มีหอมด้วย เดี๋ยวเราจะป่นปูด้วยเพราะว่าผักสดมีนะคะนี่ มีผักสดด้วย
ผักสดถั่วซื้อมาไว้แล้ว
สองเมนูนะคะ ทุกคน วันนี้ เดี๋ยว ตำเจียวน้ำพริกนะคะ จิ้มหมูนี่แหละ
พริกสดก็ซื้อมาแล้ว
จ้ะ ของเรากินทุกวันก็แทบจะไม่ขึ้นเนาะ เพราะว่าสามสาวเข้าไปแล้วกัดยอดขาดหมดบ่พ่อนิ่ม
เรียบร้อยไม่แก่เลย พริกไม่แก่เลย
<laughs> ถ้างั้นก็ ทำล้วนแล้วล่ะ พรุ่งนี้เอามาใส่อีก เสริมแล้วเมื่อเช้า เมื่อค่ำนี้ก็ไปเอามาใส่อีกยังไม่ทั่ว
หอมบ่
หอมมาก หอมมากเลยหอมถ่านมากเลย
ไม่ได้หูหรือ
นี่นะคะ เย็นนี้เมนูของเรา อันนี้เป็นพริกนะคะ ที่จะใส่ป่นปูค่ะ แล้วก็มีหอมนะคะ เสียบเสียบนะคะทุกคน นี่ เดี๋ยวเราก็ลอกเปลือกออกเวลาเราตำนะคะ นี่ โอ้โห น่าทานมาก ตอนนี้คุณพ่อนี่มันกำลังย่างปูนะคะ ที่ขุดเมื่อค่ำนี่ว่าจะไม่ป่นนะนี่ แต่เห็นผักแล้วอุ้ยนะคะ ป่น เห็นถั่วฝักยาวด้วย ก็เลยต้องป่นก่อนนะคะ
กลัวกินหมูไม่ได้ปะ
<laughs> กลัวกินหมูไม่ได้ กลัวฟันหัก <laughs> เพราะนี่ว่าทำชิ้นเล็กๆ ตอนนี้ไฟกำลังแรงก็เลยย่างปูก่อนนะคะ
หมูได้ล้อมไว้หมดแล้ว
เพราะว่าหมูพ่อนิ่มก็อันนั้นก็เดี๋ยวก็ไปซอยแล้วนะเนาะพ่อ รอรอให้สุกก่อนใช่ไหม อืม น่าทานมากเลย ว้าว ฉ่ำมากค่ะทุกคน
ต้องย่างไฟอ่อน
วันนี้พ่อนิ่มดีใจมากใช่ไหม ได้กินหมู
ๆว่ามันก็ได้กินอยู่แล้ว
<laughs> เราได้กินก็นานแล้ว เพราะว่าเรามีแต่กับข้าวศูนย์บาทไง
กินแต่ผักวะ นี่ ห้อยๆเลย
เดี๋ยวลูกๆก็ออกมาแล้วล่ะ ตอนนี้กำลังตั้งมวยข้าวไปด้วยนะคะ
นี่
เดี๋ยวรอรอค่ะ เอฟ ซี เดี๋ยวรอเมนู ป่นนะคะ
ป่นปลู
อือหือ น่าทานมากเลย
มันก็ เหลืองไอ้หอยเลย
โอ้ นั่นแหละ มันปูออกมาละ อือหือ
กี่ตัวได้ไหนสามหก เก้าโอ้ยังอีกสามตัว
สิบกว่าตัวเนาะ
สิบสอง
นั่นแหละ ใส่ แล้วก็ตำพริกก่อนนะคะ เอฟ ซี ตำพริกแล้วก็โขลกหอมใส่เลย แต่ก็มีใบหอมอีกนะคะปิดท้ายรายการ
จำอ๋องมัน
อองนี่ก็เอาไปน้ำปลาเหยาะๆใส่เนาะพ่อนิ่ม
เกลือก็ได้
โอ้ย เอาเกลือก็ได้มันเกลือเนี่ยธรรมชาติสุดเลย ใส่สองสามเม็ดจ้ำแล้วโอ้โหมันนะคะหวานข้าวจ่วๆแล้วกับข้าวเหนียวร้อนๆวู้ยพูดมาแล้วอยากกินทันที
หนึ่งสอง
ตอนนี้ข้าวยังไม่สุกนะคะ
ใจเย็นๆ
พัดน่าทานอีหลี พี่หวายมีแล้วนะปลาซิวอ้าวพี่หวายน่ะยังเหลืออีกเยอะเลยวันนี้ลาบปากพี่หวายแล้ว
พี่หวายกินปลา
ปลาเมื่อวานค่ะ เอฟ ซี กินไม่หมดนะคะวันนี้สามคาบแล้ว <laughs> ลูกชายบอกว่าเย็นนี้ให้พี่หวาย เหมาหมดเลยนะคะ
ลูกชายสิร้องไห้แล้วปะ
อืมกินปลาปลาซิวอ้าวหลายคาบแล้ว
ปลาอีกแล้ว
ก็คงอีกนานนั่นแหละค่ะถึงจะหากินอีก นี่นะคะสำหรับคำนี้
โอ้โห
สำหรับคลิปนี้นะคะเอฟซี
มันแตกโป๊ะเลย
เมนูของเราก็นี่แหละนะคะเดี๋ยวไปเจอกันตอนป่นเนาะพ่อนิ่ม นี่นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก เอฟ ซี ไว้เพียงเท่านี้ค่ะเดี๋ยวเจอกันใหม่นะคะ คลิปถัดไปค่ะก็ขอสวัสดีจ้า